โอ้ยไม่เออ
สุดยอดเลยเช็ค ก็ยังเหนื่อยเหมือนเดิมเลย
มากี่ครั้ง
มาชาอัลลอฮ์จริง
หมายถึงว่าชาวบ้านที่นั่นเขานั่งยังไงผมก็ให้เขา
ฟาดินไม่มีหอบ
ไม่มีเลย
วันก็ไม่มีหอบครับ
ของจริงของจริง
อันนี้การแสดง มาชาอัลลอฮ์จริง
เขาขึ้น
อัลฮัมดุลิลละห์
ลงทางไหน
ได้ทั้งสองทาง
เป็นประโยคปลอบใจ
เหลือนิดเดียวครับพี่น้อง นิดเดียว ที่ผ่านมานิดเดียว หมายถึงว่าที่ผ่านมานิดเดียว อันนี้คือระหว่างทางที่เราจะไป จุดอีกแล้ว จุดชมวิวทะเลหมอก จาเราะกางา โอ้ฮัมดุลิลละห์
ถ้าพูดได้ง่ายว่า ถ้าเราปั่นไม่ฟิตเราไปวิ่งก่อนแล้วเราก็จะขึ้น ปั่นดีขึ้นเกือบ
คือถ้าผ่านการวิ่งมาก่อนปั่นสบายเลยนะวุฒิในระยะเวลาเดียวกันอ่ะ ครับเวลาเท่ากัน
แสดง ชิว การแสดงครับ จริงๆแล้วไม่เหนื่อย แม้แต่นิดเดียว อัลฮัมดุลิลละห์
เขาใช้ซาวเนี่ย
อันนี้คือขายซาวนะ ผลิตซาวให้ ซาวหอบ
อันนี้หัวใจจะหลุดไหมเต้นขนาดนั้น
โอ้โห
หัวใจขนาดนั้น
ถึงละ สวยนะวันนี้ สวยนะวันนี้ เหมือนเดิม เหมือนเดิม
เราก็คือฟุ้งเหมือนกัน
ใช่ไหม มันก่อนจะมาพี่น้องมาดู
10 โลหมดหรอ วิ่งแล้วหอบวิ่งแล้วหอบวิ่งมาขึ้นกลับมาขึ้น ผมว่าจะ อยากวิ่งเหมือนกันแต่ว่าผมมีปัญหาเรื่องแบบหัวเข่าเนี่ย
อ๋อที่แบบบ่นให้ฟังกันเหรอ
อยากวิ่งก็วิ่งอะไรต้นทุน
ฟาดินดูหน่อยนะมุม
จริงๆอ่ะ
กล้องสวยไหม
จะบอกว่ากายภาพมันไม่เหมือนแผนไทยอ่ะ
ได้นะ
ติดไม้ไหมติดไม้ไหม
นวดเนาะ
ติดไหม
กายภาพ
ไม่ติด
ไม่ติดนะ
คือหลักๆเราจะต้องตรวจก่อนว่าคนไข้เป็นอะไร สาเหตุจากอะไรมันมีเรื่องการวิเคราะห์ว่า
อัลฮัมดุลิลละห์นี่คือสภาพ ของพี่น้องครับเดิน ขึ้นเขาเอเวอเรสต์
อธิบายในแชทมันจะ
ที่ มีความสูงที่สุดในโลก ใช่หรือเปล่าฟาดิน
แต่ว่าผม
ฟาดินกระเป๋าอะ
เป๋าอยู่ที่แบงค์ครับ
เพราะว่าทำสมาธิ เพลงก็เป็นเหมือนกันนะคือบางทีเหมือนแบบ ยืนแช่บาร์หรือไปทำกาแฟ
อัลฮัมดุลิลละห์นี่อีกจุดหนึ่งครับเชคที่เป็นจุดชมวิว จุดชมวิวสองแผ่นดิน
เริ่มร้อนแล้ว
อัลฮัมดุลิลละห์เราเคยไปทางนู้นไหมไม่นะ
ถ่ายเลยนะ
ถ่าย
เปิดกล้องยังไง
เช็ค น่าจะหายเหนื่อยแล้วแหละ
ง่วงนอน
อ๋อหายเหนื่อยแต่ง่วงนะ
มี
ยืดด้วยแต่ว่าออกด้วยคือออก
เป็นไงมีโปรแกรมอะไรไหมหลังจากกินข้าวไปไหนต่อ
ไม่ได้คิดอีก อังจะไปไหน
ลูกหอบ
ลูกหอบอยู่โรงพยาบาลนะเข้าโรงพยาบาล
ไป2 วันแล้วไม่ได้แอดมิททีแต่ว่าอาการไม่ได้ดี2 คน
อ๋อโอเคโอเค
ลองถามไปแอร์เผื่อมี
ถ้าจะให้ยังไงแนะนำอะไร
ถ้ามีก็
อังอะไรมีไหม
อัง
อัดอยู่
ลูกบางเป็นหอบเหมือนกันนะ
ลูก ใช่ คนกลางหอบคนเล็กไอทั้งคืนแล้วมันคือไม่
ออกหมดน่าจะสวย
มาชาอัลลอฮ์
เดี๋ยวเราไปคุยกันที่ไหนต่อไหมครับมันร้อนเริ่มร้อน
ร้านโรตีไหมครับ เนี่ยผมอยากพาพี่น้องมาเจอวิวอย่างนี้ครับ แต่ว่ามา2 ครั้ง
ไม่ได้เจอ
จะไม่
ใช่ปกติเป็นลงทางนี้ไง
พี่น้องน่าจะไม่ไหว มันลงอย่างนี้เลยไหม
เมื่อกี้น้ำผมอยู่ไหนนะ
แต่พี่น้อง
อันนี้ของใครอ่ะ
อันนี้หรือเปล่า
อันนี้
พี่น้องถือน้ำตัวเองด้วยครับ
อันนี้ก็ได้
ไม่ได้บอกไปคนเดียวเนี่ยผมแบกให้ไหมเดี๋ยวผมแบกให้
วันนี้ทะเลหมอกมาครับอัลฮัมดุลิลละห์ซุบฮานัลลอฮ์ ทะเลหมอกมาครับ ดีใจมากครับ ดีใจมากมีวันในเฟรมด้วย ดีใจสุดๆ
น้องวันนี้มาเห็นแล้วนะครับ จริงๆมันเป็นแบบนี้แหละครับแต่ว่า
อัลฮัมดุลิลละห์ ถึงตีนเขา คนแรกครับ ขิงเพื่ออะไรครับโอเคอัลฮัมดุลิลละห์ จบแล้วครับ มาเป็นคนที่สองครับ อัลฮัมดุลิลละห์ เอาน้ำถึงแล้วครับพี่น้องที่ตามมา1 2 3 4 5
มีใครเรียนวิทยาศาสตร์ไหมหรือว่าหมอวิทยาศาสตร์นี่
ทำไมครับ
จะถามว่าสิ่งที่อยู่ด้วยไม่มีน้ำอ่ะ สิ่งที่มีชีวิตนะที่มันโลกอ่ะด้วยไม่พึ่งน้ำมันมีไหม
เท่าที่รู้ไม่มีนะ
มันเป็นสารประกอบองค์ประกอบหลักในทุก
ก็คือเราสามารถหากาเฟียได้เลยนะเอามาสิ่งที่ ด้วยไม่มีน้ำนี่อยู่ได้เนี่ย
เหมือน สิ่งนอกโลกอ่ะที่ทุกวันนี้ยังไม่เจอสิ่งมีชีวิตก็เพราะว่าขาดน้ำไงไม่มีน้ำอ่ะ
เพราะว่าอัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ว่าจะอัลมะลิกุลิชัยอินไฮอัลลอฮ์จะทำให้น้ำเนี่ยคือทุกสิ่งทุกอย่างมีชีวิตหรือพึ่งด้วยน้ำ ในกุรอาน เพราะฉะนั้นชัดเจนนะ อายะห์สั้นๆนะว่าทำให้เราคิด